สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ำนี้อยู่กับดิฉัน ปาริชาติ ไวกวีกมลอาจค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน พุทธศักราช 2565 ณ วัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร และวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร วันนี้เวลา 16:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ไปยังวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน พุทธศักราช 2565 ซึ่งเป็นพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภก วัดราชบัณฑิตสถิตมหาสีมาราม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร โดยเป็นพระอารามหลวงประจำรัชกาล พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 ซึ่งทรงซื้อที่ดินด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาพระอารามขึ้นตามโบราณราชประเพณีว่าด้วยเรื่องวัดสำคัญประจำบ้านเมืองดังปรากฏตัวอย่างที่ได้สืบทอดมาตั้งแต่กรุงเก่าอันได้แก่วัดมหาธาตุกรุงสุโขทัยวัดราชบูรณะเมืองพิษณุโลกและวัดราชประดิษฐานกรุงศรีอยุธยาโดยสถาปนาขึ้นเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2407 ในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษา วัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามเป็นพระอารามหลวงขนาดเล็กแต่มีอาคารสำคัญอาทิพระวิหารหลวง ปราสาทเจดีย์พระเจดีย์ทรงลังกาก่ออิฐถือปูน ปราสาทพระไตรปิฎก พระปรางเขมร พระที่นั่งทรงธรรม และตำหนักสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสา ปุสฺสเทโว สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 9 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นอกจากนี้ยังมีพระพุทธศรีหังคะปฏิมากรเป็นพระประธานประจำพระวิหารหลวงโดยประดิษฐานในบุษบกองค์ใหญ่ใต้ฐานพระบรรจุพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชและในบุษบกองค์เล็กทั้งสามประดิษฐานพระพุทธชินสีน้อยพระศรีศาสดาน้อยและพระพุทธชินราชน้อยทางด้านหน้าบุษบกเหนือรัตนบัลลังก์เป็นที่ประดิษฐานพระนิรันตรายจำลององค์ที่ 14 หนึ่งใน 18 องค์ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญพระพุทธรูปชุดดังกล่าวมาประดิษฐานเมื่อปี 2413 โดยพระนิรันตรายแปลว่าปราศจากอันตรายถือเป็นพระพุทธรูปสำคัญในรัชกาลที่ 4 และประจำคณะสงฆ์ฝ่ายคณะธรรมยุติกานิกาย ปัจจุบันวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามมีพระพรหมวชราจารย์ภูนศักดิ์วรพัฒโกกรรมการมหาเถรสมาคมเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษา 23 รูป จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถไปยังปราสาทพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 ในการนี้ทรงพระสุรายพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรแล้วทรงถือสายสูตรยกพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรขึ้นกลางก้านเหนือพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นขนาดเท่าพระองค์จริงโดยในปี 2428 ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลฉลองพระอารามทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญพระบรมรูปจากพระที่นั่งอนันตสมาคมมาประดิษฐานพร้อมฉลองสมโภชเป็นเวลา 7 วัน จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังแท่นพิธีหน้าพระอุโบสถทรงเปิดระบบควบคุมการตีระฆังฝรั่ง3ใบเถาหอระฆังยอดมงกุฎซึ่งทางวัดร่วมกับกรมศิลปากรจัดโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์หอระฆังยอดมงกุฎและหล่อระฆังทดแทนลูกเดิมที่ชำรุดในโอกาส 150 ปีแห่งการสถาปนาพระอารามในปี 2557 รวมทั้งเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ 70 ปีในปี 2559 พร้อมกับนำเทคโนโลยีการตีระฆังแบบอัตโนมัติของสหราชอาณาจักรมาประยุกต์กับระเบียบวิธีการตีระฆังแบบไทยโดยได้รับความร่วมมือในการประดิษฐ์ระบบจากภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีสำหรับหอระฆังยอดมงกุฎพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นพร้อมกับการสถาปนาพระอารามในเขตสังฆาวาสและทรงสั่งระฆังจากประเทศอังกฤษเมื่อปี 2404 ก่อนการสถาปนาพระอาราม 3 ปี